ปลุกกระแส Thai Taste ครับ มะแขว่นหม่าล่าสไตล์ไทยที่หอมซ่าแต่ไม่ชาลิ้น มะแขว่นเนี่ยหลายคนอาจรู้จักกันในเรื่องของการที่เป็นแค่เงาของหม่าล่านะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือทำไมร้านอาหารชั้นนำหลายๆร้านถึงเอามะแขว่นไปเป็นส่วนประกอบแม้แต่ Michelin Guide ก็ยังมีเมนูแนะนำที่มีส่วนผสมของมะแขว่นครับวันนี้เราลองมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันกับ The ตั้งหลักครับ ถ้าพูดถึงหม่าล่านะครับคนที่จุดกระแสในเมืองไทยก็น่าจะต้องเป็นเรื่องของร้านไฮดีเหลาที่ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยตอนนั้นมีการเอาเมนูหม่าล่าเข้ามาด้วยแล้วบวกกับบริการต่างๆของร้านกลายเป็น Talk of the Town ทำให้หม่าล่ากลายเป็นเมนูยอดนิยมขึ้นมาจนทุกวันนี้เราแทบจะเห็นร้านหม่าล่าอยู่ทุกมุมเมืองและร้านดังๆก็ต้องทำเมนูหม่าล่าเข้ามาด้วยแม้แต่อาหารใกล้ๆตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง MK Barbecue Plaza หรือ Pizza Company นะครับแม้แต่เลก็ยังคงมีรสหม่าล่าเข้ามาด้วย แต่ตอนนี้กระแสหม่าล่าเริ่มนิ่งครับเราน่าจะได้เห็นข่าวแล้วนะครับว่าเรื่องของร้านหม่าล่าตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเช่นตลาดห้วยขวางเนี่ยก็มีการทยอยปิดตัวไปทั้งของไทยทั้งของจีนปิดกันเยอะกว่าที่เปิดละแล้วตอนนี้ครับผมลองไป search ดูใน Google Trend เนี่ยนะครับจะเห็นว่ากราฟเนี่ยมีการ search เกี่ยวกับเรื่องหม่าล่าเนี่ยสูงขึ้นมาเรื่อยๆในรอบหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ถึงจุดสูงสุดไปแล้วแล้วตอนนี้ลงมาแล้วค่อนข้างนิ่งครับนั่นหมายถึงว่าหม่าล่ายังคงอยู่ในกระแสยังมีคนชื่นชอบนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในช่วงพีคเหมือนเมื่อก่อน ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับหม่าล่าเป็นพริกจากจีนทำไมคนไทยถึงชื่นชอบรสของเครื่องเทศจากจีนขนาดนี้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยมีการกินรสเผ็ดอยู่แล้วอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะแต่ว่าในมุมของการที่ใช้เครื่องเทศเนี่ยในหลายๆพื้นที่เนี่ยมีการใช้เครื่องเทศที่มีรสชาติคล้ายกันกับหม่าล่าครับคือมีรสเผ็ดและชาและหนึ่งในนั้นก็คือมะแขว่นตัวนี้เองมะแขว่นเนี่ยมีรสที่เป็นที่นิยมในหลายพื้นที่ของไทยนะครับและรสชาติก็ถือว่ามีความคล้ายกับฮวาเจียวหรือพริกเสฉวนนั่นเองครับซึ่งมะแขว่นเนี่ยนะครับเป็นเครื่องเทศสัญชาติไทยแท้ๆครับที่ให้รสเผ็ดร้อนนะครับมีความหอมซ่าแต่ว่าจะไม่ได้มีความชาลิ้นเท่ากับตัวหม่าล่าครับแม้แต่สูต้าเสียนะครับเป็นแบรนด์พรีเมียมหม้อไฟจากเมืองจีนเนี่ยในสาขาประเทศไทยเขายังมีการโพสต์บอกไว้อย่างนี้ครับมะแขว่นเป็นสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์คล้ายฮวาเจียวเป็นเครื่องเทศของทางเหนือของบ้านเรานี้เอง มีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆครับคล้ายพริกไทยดำมักถูกนำมาประกอบอาหารเช่นเดียวกันส่วนระดับความชาก็สามารถสู้กับฮวาเจียวได้สบายเลยหรือแม้แต่ในโซเชียลนะครับก็มีการโชว์สูตรอาหารหรือการเอามะแขว่นเนี่ยมาปรุงอาหารให้มีรสเผ็ดร้อนหอมซ่านะครับอย่างไปดูใน TikTok เนี่ยก็จะมีผลลัพธ์ของคลิปที่ทำเกี่ยวกับมะแขว่นเนี่ยเป็นพันๆคลิปเลยและที่น่าสนใจที่สุดก็คืออยู่ตรงนี้ครับในเว็บไซต์ของ Michelin Guide นะครับเขามีบทความอยู่อันหนึ่งครับคือเรื่องของเมนูทางภาคเหนือของไทย 11 เมนูที่ต้องลองในช่วงสงกรานต์หนึ่งในนั้นก็คือเมนูไก่ทอดมะแขว่นครับซึ่งแน่นอนว่า Michelin Guide เนี่ยรวมฮิตทุกเมนูที่ยอดเยี่ยมและเป็นที่นิยมอยู่แล้วถ้าเขายังพูดถึงอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับซึ่งแน่นอนว่าไก่ทอดมะแขว่นเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูชูโรงที่ใช้มะแขว่นเป็นส่วนผสมนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีเมนูอื่นอีกเยอะแยะมากมายที่ใช้มะแขว่นลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมะแขว่นกลายเป็นของดังของดีเมืองไทยที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกเหมือนกับมัสตาร์ดวาซาบิหรือแม้แต่หม่าล่าเรื่องนี้น่าจะกลายเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับพืชไทยและคนไทยนะครับรวมถึงเป็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจมากๆครับแต่ถึงแม้ทั้งหมดมานี้จะมีกระแสที่น่าสนใจหลายอย่างครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมะแขว่นก็ยังมีคนรู้จักน้อยครับและกระแสในโซเชียลก็ยังถือว่าไม่มากถ้าเทียบกับเรื่องอื่นๆเพราะมะแขว่นก็ยังคงเป็นพืชเศรษฐกิจที่ไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่และพื้นที่ที่นิยมมะแขว่นจริงๆก็ยังคงเป็นเพียงโซนภาคเหนือของไทยเท่านั้นเองที่มักจะนิยมเอามาทำน้ำพริกแกงอ่อมและก็ยังมีการเอามาทำประโยชน์ในด้านอื่นได้ด้วยนะครับเช่นเป็นยาสมุนไพรหรือแม้แต่ไปทำเครื่องสำอางซึ่งเวลาที่เขาขายหรือจำหน่ายมะแขว่นกันเนี่ยนะครับก็มีทั้งแบบผลสดหรือผลแห้งนะครับที่เอาไปประกอบอาหารให้เป็นเมนูเด็ดที่มีรสชาติอร่อยมากขึ้นทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับแล้วตอนนี้มีร้านไหนบ้างหรือที่ไหนบ้างที่เขาเอามะแขว่นไปปรุงอาหารเป็นเมนูเด็ดออกมาแล้วบ้างร้านแรกที่อยากพูดถึงครับหม่าล่าสโบไมครับหม่าล่าเงินล้านขวัญใจสายเผ็ดครับที่มีการเอามะแขว่นมาทำเป็นเมนูเด็ดออกมาแล้วและเจ้าที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งเจ้าที่อยากพูดถึงนะครับก็คือแบรนด์ไทยที่เอามาทำน้ำจิ้มแม็กแวนครับของบริษัทชิมไทยจำกัดที่เขาไม่เพียงแต่จะทำให้ตัวมะแขว่นเนี่ยนะครับเป็นของที่สามารถทานได้ง่ายหาได้ง่ายขึ้นแต่มาแก้ pain point ของคนที่อยากกินหม่าล่าครับแต่ไม่อยากทรมานกับอาการชาลิ้นให้สามารถรับประทานได้แบบสบายใจนะครับก็เลยเป็นที่มาของสโลแกนหอมซ่าไม่ชาลิ้นนั่นเองที่จะช่วยยกระดับทุกจานของคุณให้กลายเป็นเมนู signature ได้อย่างแท้จริงครับยังไงก็ตามนะครับมันยังมีปัญหาอยู่ครับคือถึงจะบอกว่าเป็นพืชพื้นเมืองของไทยก็ตามแต่ปัจจุบันเนี่ยมะแขว่นนะครับกลายเป็นพืชที่หาได้ยากครับเพราะมีการปลูกกันน้อยลงเกษตรกรเนี่ยก็เลือกจะไปปลูกพืชอย่างอื่นที่สามารถได้ผลเร็วกว่าเช่นข้าวโพดครับเพราะได้เมล็ดพันธุ์มาฟรีแถมยังปลูกแล้วได้เงินทันทีมะแขว่นเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นนะครับที่ปลูกทีนึงแล้วอยู่ได้เป็น10 ปีก็คือเก็บผลได้หลายครั้งแต่แน่นอนว่ากว่าจะเริ่มเก็บเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานาน หลายคนก็เลยเลือกที่จะไปปลูกอย่างอื่นดีกว่า อาจจะด้วยความที่ยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้มีการปลูกแบบแพร่หลายอย่างหม่าล่าครับ ผมมองว่าเคสนี้นะครับที่บริษัทชิมไทยเขาเอามะแขว่นมาทำเป็นน้ำจิ้มแม็กแวนเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เพราะการที่เขาพัฒนานวัตกรรมขึ้นมา เอาของที่หายากขึ้นมาให้เราได้ออกมาชิมได้ออกมากิน ของที่ปกติแล้วเราน่าจะไม่ได้เข้าถึงได้ง่าย แต่ตอนนี้เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิม กินได้ง่ายกว่าเดิม อร่อยได้ง่ายกว่าเดิม ของแบบนี้ถือว่าหาได้ยากครับ และด้วยเป็นความที่แบรนด์ไทยด้วย ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจและน่าสนใจนะครับ วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นน้ำจิ้มแม็กแวนที่เป็นแบรนด์ไทยออกไปโลดแล่นในตลาดโลกสำหรับใครที่อยากลองความเผ็ดซ่าแบบไม่ชาลิ้นของน้ำจิ้มแจ่วมะแขว่นนะครับ ตอนนี้มีขายทั้งช่องทางออนไลน์แล้วก็มีทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำด้วย ทั้ง Tops Super Market Gourmet Market หรือที่ร้าน Mizukoshi One Bangkok ครับ ส่วนทางออนไลน์ก็มีทั้ง Shopee Lazada หรือจะสั่งทาง LINE หรือ Facebook ของทางร้านก็ได้เช่นกันครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ข้างล่างนะครับ description ใต้วิดีโอเผื่อใครจะสนใจอยากลองความหอมซ่าแบบไม่ชาลิ้น สนับสนุนแบรนด์ไทยกับของดีที่หาได้ยากกันครับ